ใจเย็นๆเด้อ
ครับ ตรงนี้แหละพี่ ตรงนี้แหละ เจอแล้วเจอแล้ว
Watch out!
เราเพื่อนไปเลย เออห้องเบอร์3อยู่ข้างหลังมีตัวหนึ่ง
เยอะจังวะ เยอะอย่างนี้วะ
เยอะดีเยอะดีมันต้องเยอะ ผมยังไม่ได้ตัวหนึ่งเลย
เดี๋ยวมันแกล้งทำปอดน้ำ น้ำมันยิงอะไรนะ โอ้ เงยหน้า ยิงอะไรวะเนี่ย
2,000 years later.
เป็นได้แล้วมั้งเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
Okay.
ไปแน่นอน
ไป เข้าวงไปก่อน กระสุนเขียวหมดวะ กระสุนเขียวหมด ไป ข้างหลังมา
Okay.
โอ้เหลือสองตัวเหลือสองตัว ไอ้ตัวข้างหน้าที่มันล้มอ่ะไปเลยนะ เหลือสองเหลือสอง เข้าวงไปก่อนเลยเข้าวงไปก่อนเลย วงมันโคตรแรง
เราแค่สองตัวดีกว่า
อ๋อนั่นไง ไม่ไปข้ามน้ำมันกำลังยิงกันอยู่
ไม่ปวด
เอาเดี๋ยวโดเดียวนี่เหรอ เดี๋ยวโดเดียว
Enemies ahead!
เดี๋ยวจัดการเอง
แต่เราแค่ตัวเดียว
Enemies ahead!
เดี๋ยวจัดการเอง
ไปจากไหนเบอร์สองไปตุ้มหาใช่ไหม
เบอร์สี่ใจเย็นนะ
เบอร์สองเก่าตัวแล้วนะ ไม่น้อยนะ เข้าเลย
Enemies ahead!
ไหน
Okay.
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
Enemies ahead!
อ๋อ
จริงมันต้องเข้าวงก่อนดีกว่าไหม วงน่าจะแรงนี่วิ่งไง โอ้ยิงไปแล้วเบอร์สองยิงดิพี่ ยิงเอาเบอร์สอง
Enemies ahead!
ข้างหน้าผมเนี่ย
เบอร์สอง
มันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
เบอร์สี่เขาได้บอกไอ้ ถ้าเบอร์สองเยอะ
โอ้โห ผมน่าจะยิงมันได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เหลือตัวเดียวนี่ทำไมไม่ปล่อยให้ผม จะ10ตัวอยู่แล้วเนี่ย โอ้ ไก่สองเกมนะครับ อีกตัวเดียวก็จะได้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ จะได้10ตัวแล้ว เกมนี้มัน